จิตวิทยามนุษย์ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในชีวิต เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มนุษย์จะไม่ตำหนิติเตียนตัวเอง เพราะคำตำหนิติเตียนนะคะเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ค่ะ ผู้ถูกตำหนิติเตียนเองก็จะหาข้อแก้ตัวให้กับตัวเองนะคะ แล้วคำคำนี้ค่ะทำให้ผู้นั้นค่ะได้รับความปวดร้าว และก็คำตำหนิติเตียนนี่เองค่ะทำให้มนุษย์สูญเสียความเป็นคนสำคัญในชีวิตไปค่ะ กองทัพเยอรมันนะคะก็ได้ใช้จิตวิทยานี้กับกองทัพของเขานะคะ เขาจะไม่อนุญาตให้นายทหารยื่นฟ้องและก็วิพากษ์วิจารณ์กันในทันที เมื่อเกิดเรื่องราวขึ้นเนี่ยเจ้าทุกข์จะต้องเก็บความขุ่นข้องหมองใจนะคะไว้เสียหนึ่งคืนก่อน เพื่อที่จะทำให้อารมณ์เย็นลงนะคะ ก่อนที่จะยื่นฟ้องฝ่ายตรงข้ามนั่นเองค่ะ หลักของกองทัพเยอรมันนี้นะคะ เรายังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับครอบครัว คู่สามีภรรยา หรือว่าสถานที่ทำงานได้อีกเช่นกันค่ะ จงจำไว้ว่าการตำหนิติเตียนเปรียบเสมือนนกพิราบที่เลี้ยงตามบ้าน ยังไงมันต้องกลับมาบ้านเสมอค่ะ ดังสุภาษิต อย่าตัดสินผู้อื่น ถ้าท่านไม่ต้องการให้ผู้อื่นตัดสินท่าน จิตวิทยาครองใจคนที่หนึ่ง จงจัดการแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นก่อน จะพยายามแก้ไขผู้อื่น ดังคงจู้กล่าวว่า อย่าบ่นในเรื่องหิมะรกรุงรังตามหลังคาเพื่อนบ้านของท่าน ในเมื่อบันไดหน้าบ้านของท่านยังสกปรกอยู่ จิตวิทยาครองใจคนที่สอง การตำหนิติเตียนจะทำให้ผู้ถูกตำหนิติเตียนโกรธ และเขาอาจจะได้รับความเจ็บปวดอยู่หลายสิบปี จงจำไว้ว่าเราไม่ได้ติดต่อกับสัตว์โลกที่เพียบพร้อมด้วยเหตุผล แต่เราติดต่อกับสัตว์โลกที่เต็มไปด้วยความแปรผันแห่งอารมณ์ และห้อมล้อมไปด้วยอคติและทิฏฐิค่ะ จิตวิทยาครองใจคนที่สาม การค้นหาความจริงว่าทำไมเขาจึงกระทำลงไปอย่างที่เขากระทำ จะเกิดประโยชน์กว่าการที่เรากล่าวตำหนิติเตียน และการค้นหานี้นะคะ ยังอบรมนิสัยของเราให้รู้จักเห็นใจผู้อื่น รู้จักอดทนและให้อภัยค่ะ หลักจิตวิทยาที่กล่าวมานี้นะคะ สรุปมาจากหนังสือเรื่องชนะมิตรและจูงใจคน นำมาจากตอนที่หนึ่ง บทที่หนึ่ง คือถ้าท่านต้องการจะเอาน้ำผึ้งก็อย่าแตะรังผึ้งค่ะ